สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาแนะนำเลื่อยไฟฟ้านะฮะ 12 นิ้วของคิโมนะฮะคิโม นะครับ ก็ ใช้งานง่ายนะคุณผู้ชมครับ ใช้งานง่ายสำหรับเอาไปแต่งกิ่งหลังบ้าน ตัดนี่นู่นนั่นนะครับ ในชุดเขาก็จะมี แบตเตอรี่แถมมาให้ 2 ก้อนนะครับ เนี่ย <coughs> เป็นขนาด 20 โวลต์ นะครับ 6 แอมป์ 2 ก้อนที่ชาร์จมาให้เรียบร้อยอยู่ในกล่องนะครับ 2,800 รวมส่งนะพี่น้องนะ มันใช้งานง่ายมากนะครับ วันนั้นผมรีวิวแบบไม่ได้ จริงจัง วันนี้เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะฮะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวปรับตั้งโซ่เร็วนะครับ ก็หมุนสีดำนี่ออกก่อน เนี่ยหมุนคลายสีดำนี่นะ แล้วก็สีเขียวนี่คือปรับตึงหย่อนของโซ่นะครับ ตึงหย่อนนะครับ ปึ๊บพอดีพอดีแล้วก็ล็อกสีดำ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้นะครับ ขอเป็นน้ำมันเครื่องใหม่นะ ใส่ตรงนี้นะ แล้วพี่น้องดูตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกเบรกมัน นี่นะฮะ ถ้าเราดันไปข้างหน้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ทำงาน ต้องดันกลับมาข้างหลังก่อน นะครับ ทีนี้คำถามเยอะเลยว่า แบตก้อนหนึ่งใช้ได้แค่ไหน อันนี้ไม่เคยลองจริงๆพี่ ไม่เคยลองเลย เพราะไม่เคยลองจนแบตหมดเลย เนี่ยมันมีสถานะเช็คไฟแบตให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เต็มอยู่ทั้ง2ก้อน เดี๋ยวผมจะลองตัดกิ่งเล็กๆน้อยๆดู เอาเลยดิ อันนี้มาแอบตัดกิ่งของคุณย่าก่อนนะ กดเบรกก่อน เนี่ย นี่กิ่งอะไรวะ กิ่งมะกรูดมะกรูด <laughs> ตัดกิ่งมะกรูดหญ้าแล้วเว้ย เนี่ยมือเดียวมือเดียว เดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่มัน แข็งขึ้น แข็งขึ้น ลองดูอันนี้ ได้ไหมเนาะนี่ ลองดูนะ มันต้องรับโซ่ด้วยนะ แต่ไอตัวนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันนี่นะ เอาตรงท่อนนี้ละกัน นี่นะ เป็นไง ได้นะครับ มันจะตัดขาดก็ได้ แต่ผม ไม่ได้ใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่ไง เราก็ไม่กล้าที่จะ <coughs> เอาจริงเอาจังนะครับ แต่ว่า สรุปก็คือเอาไปใช้งานหลังบ้านเล็กๆน้อยๆได้สบาย ตัดกิ่งนี่นู่นนั่น ไม่ว่าจะเป็นลำไย มะฟืนมะไฟแล้วแต่พี่เลย 2,800 บาท ผมว่าใช้งานง่ายแล้วน้ำหนักไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ มัน 4 กิโลเองอะรวมแบตเตอรี่แล้วอะ มีในสต็อกอยู่ น่าจะประมาณแค่ 20 เครื่องเองนะ ตอนนี้เหลืออยู่นะ 2,800 รวมส่งนะฮะคุณผู้ชมครับ ใครชื่นชอบใช้งานง่ายๆก็โซโล่ได้เลย สวัสดีครับ